เอาอีกแล้วนะครับ มาถล่มบ้านเพื่อน เพื่อนหนีกันหมดแล้วนะครับวันนี้ ไอตัวดีที่บอกขนำใหม่ไม่มานะครับ
เจ๊งเจ๊งมา เจ๊งมา ได้เออเขียว
เอาเกี่ยวลูกนี้ลูกนู้นหล่นกัน
เขียวน่ะอร่อย
มัวแล้วครับมัวแล้ว
โน่โน่โน่
ไปใหม่เลย
ครับดูครับดูสถานที่วันนี้
ครับวันนี้ครับวันนี้เราพอดีหลังจากเสร็จจากงานโรงพยาบาลแล้ว เราก็แวะมาเที่ยวบ้านพี่หมิว มาดูขนำใหม่ของพี่หมิวพอดีเพื่อนๆเขาโพสต์ในเว็บมากเกินไปว่าขนำใหม่นี้อยากมาเที่ยว
อ่าฮะ
ผมเลยพามา
ครับ
แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเพื่อนๆสักคนเลย มีแต่ผมมากับหัวหน้าแล้วก็นัดแล้วตัวผมแล้วแฟนนัดคนหนึ่งด้วยถ่ายเขาหน่อยถ่ายเขาหน่อยอ่า ลงในเว็บหน่อยอ่า
นี่ bye bye แล้วอ่าพี่หมิวเจ้าของบ้านครับ นะเสียใจนิดหน่อยเพื่อนเพื่อนไม่มาบ้าแท้ อ๋อวันนี้มาดูขนำใหม่นะ ขนำใหม่ฮะวันนี้
เดี๋ยวรอพี่โมดเดี๋ยวรอพี่โมดดีกว่ารอพี่
ก็ดู
กินข้าวเหรอ
ข้างในฮะเป็นยังไง
เอาถ่ายรูปหน่อย
รูปไงพี่เคลื่อนไหวอยู่ พี่นัทของเราก็
ยุงเยอะตรงนี้
ล่อไอ้พร้าวอีกแล้ว
ตามระเบียบตามระเบียบ
ตามระเบียบ
ปีหกปีหก
ปีหกอีกแล้วย้อนครบปียังเนี่ย ดูหนำฮะน่านั่งมากครับ
เรา เรา
หนำน่านั่งมากครับ
พี่ระวังโดนมัน
จับจับแกงแมวด้วยวะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้เพื่อนๆมาเที่ยวกัน ความสบายของมัน
แล้วหัวหน้าเสียใจไหมครับวันนี้ผมถามจริง
ผมไม่เสียใจฮะเพราะไม่ได้มาเที่ยวบ้านผม เพราะเที่ยวบ้านพี่หมิว
ไม่มีหนำใช่ไหม
ครับบ้านผมไม่มีของกินแล้วหมดแล้ว
ใช่
เออพอดีลูกเนี่ย
อืม
เห็นหัวหน้าว่าเสียใจมากคุณดำใช่ไหม
ครับ ผมที่ผมเสียใจ อยู่สองคนนะพี่ตีกับพี่ดำ
พี่ดำนะ
ครับเพราะว่าเขาเห็นดูท่าทางเขาเอาจริง
ครับไอ้ดำหนีไอ้ดำหนีไอ้ดำหนีไอ้ยอดหนี
โอเคแล้ว
ผมบอกคุณเลยนะ